อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คิดอยากนะพี่น้องคิดอยากส้มตำตำทะเลอะตำทะเลแต่ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างพี่น้องพอจะทราบไหมอะไรเนี่ยมีกุ้ง กุ้งหอย ปูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้องพวกตำส้มตำทะเลอะเดี๋ยวผมผมจะลองไปหาซื้อ อุปกรณ์มาไปตำพี่น้องตำทะเลดู คิดอยากมาหลายวันแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ตามกันไปเลยครับพี่น้องตำทะเลของแท้เนี่ยพี่น้องดูทะเลเนี่ย ดูทะเลของแท้ไหมนี่ตำของแท้ของของแท้ตำทะเลตำทะเลผมได้แล้วเขาบอกเขาบอกตำทะเลเนี่ยของแท้พี่น้องทะเลแท้แท้เนี่ยผมปรุงมาแล้วของแท้เลยเนี่ยพี่น้องมามามาพี่น้องตำทะเลหัวหินเลยนี่พี่น้องมามามาอือหือของแท้ของแท้สนใจก็ตามมาทำใจก็ตามมาพี่น้องเอาดูคลิปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใช่ก็กดกระดิ่งติดตามช่องแก่นกินชมด้วยนะพี่น้องตำทะเลของแท้พี่น้องทะเลหัวหินสุดยอดไปกันเดี๋ยวไปกินข้างบนพี่น้องมันร้อนมามามาพี่น้องกินส้มตำทะเลส้มตำทะเลมันกินในทะเลไม่ได้มันร้อนก็เลยมากินบนบกพี่น้องมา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 มีนี่ด้วยต้มปลา
ต้มปลาทะเล
ต้มปลาต้มปลาทะเลส้มตำนี่ผักอะไรนะผักขันจองผักขันจองต้มพี่น้องเนี่ยเป็นไงตำทะเลสุดยอดนะผมว่าตำทะเลพี่น้องตำทะเลอืม สุดยอด ต้มยำทะเลรวมมิตร มีหมึกด้วย ร้อนร้อน สุดยอดสุดยอด
เนี่ยลมพัดแปลกๆเห็นไหมเนี่ย
อืม
อะไรนะอีเลิศ
ไง
เนี่ย
ไม่ใช่
ผักผักกันจอง
อืม